ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะสองชาวนาชาวอุดรธานีผิดหวังจากการทำนาจึงหันมาทำนาบัวจนตอนนี้กลายเป็นเศรษฐี นายจำนงน้อยบุตรและนางบุญล่มบุญคำสองสามีภรรยาเจ้าของนาบัวเปิดเผยว่าตนหันมาทำนาบัวเมื่อปี 2540 เริ่มแรกทำ5 ไร่หลังปลูกได้ 3 เดือนบัวเริ่มออกดอกและเก็บไปขายตลาดมีรายได้ทุกวันหลังจากนั้นก็ได้ขยายพื้นที่ปลูกจนถึงปัจจุบันมีพื้นที่ปลูกนาบัว 52 ไร่โดยจะตื่นขึ้นมาเก็บดอกบัวส่งให้ลูกค้าเป็นประจำทุกวันวันปกติจะเก็บ 5,000 ถึง 8,000 ดอกราคาดอกละ 75 สตางค์แต่ขั้นเป็นวันพระหรือเทศกาลวันสำคัญทางพุทธศาสนาจะเก็บวันละ 10,000 ดอกราคาดอกละ 1 บาทหลังจากทำนาบัวมานานถึง 17 ปีทำให้ฐานะของตนดีขึ้นมีรายได้ตกเฉลี่ยเดือนละ 4-5 หมื่นบาทจนสามารถเก็บเงินซื้อที่นาได้ 4 แปลงซื้อรถแบ็คโฮ 1 คันรถเทเลอร์ 1 คันรถไถนา 1 คันให้ลูกชาย 2 คนไปรับจ้างขุดดินและไถนาและรถปิกอัพสำหรับใส่ส่วนโตอีก 1 คันและเงินเก็บซึ่งถือว่านาบัวได้พลิกชีวิตจากชาวนาจนๆกลายเป็นเศรษฐีได้ แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน